สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอาเจลนะคะตอนนี้พี่เปิ้ลยืนอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตนะคะสัตหีบชนบุรีค่ะวันนี้พี่เปิ้ลจะพามาเจอคุณลุงท่านหนึ่งนะคะที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะแล้วรักษาตัวอย่างต่อเนื่องมากว่า4ปีนะคะปรากฏว่านะคะทานยามาตลอดแล้วอาการไม่ได้ดีขึ้นค่ะจนกระทั่งคุณหมอได้มีวินิจฉัยให้ตัดข้อเท้านะคะจนกระทั่งวันหนึ่งคุณลุงนะคะได้มาเจอผลิตภัณฑ์อาเจลของเราแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามไปพบคุณลุงที่บ้านเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะมันก็ได้ถึงที่หน้าบ้านของคุณลุงนะคะที่ผลิตภัณฑ์อาเจลของเราสามารถเปลีป่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมหาศาลค่ะตามมันมาเลยนะคะค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะค่ะ,คะก็อยากจะให้คุณลุงเ,เล่าเรื่องนะคะเ,เรื่องราวเกี่ยวกับอา,อาการป่วยแล้วก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาเจลให้กับเพื่อนๆชาวอาเจลของเราฟังหน่อยนะคะครับผมชื่อนายจิรศักดิ์สุทธิประพานะฮะปัจจุบันอายุ53ปี ย่าง54ไม่กี่เดือนนี่แหละ,ะก็อาชีพปกติแล้วเมื่อก่อนนี้ผมเป็นช่างซ่อมรถเป็นช่างข้อพ่นสีแลวคราวนี้พอเริ่มเป็นเบาหวานแล้วเป็นความดันด้วยเนี่ยมันแพ้ทินเนอร์แพ้สีผมก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาเป็นรอพอ,อแล้วก็าลาออกจากรอพอมาก็ทำอะไรไม่ไหวก็ต้องอยู่อย่างนี้ก่อนเริ่มต้นเลยนี่เท้าผมที่เท้าข้างขวาที่นิ้วโป้งนะฮะ จะเป็นรูปรัทุขึ้นมานิดนึงแล้วเสร็จแล้วช่วงนั้นผมก็แบบอยู่สองคนตากับหลาน mm hmm. ก็เลยไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่คิดว่ารักษาเองก็คงจะหายก็ล้างแผลเองอะไรเอง mm hmm. แล้วก็ต้องใส่รองเท้าเซตตี้ไปทำงานทุกวันแค่นี้มันอบมันอะไรเข้า mm hmm. จู่ๆก็ปัทุกปัทุขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแบบตุ่มใสๆ mm hmm. เป็นที่ฝ่าเท้าแล้วมันแตก mm hmm. แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีน้ำเหลืองอะไรไหลมาแล้ว คือทนไม่ไหวแล้วก็เลยต้องไปหาหมอผมทราบดีว่าเป็นเราหวานแต่ว่าเข้าใจว่าเป็นแผลเล็กๆเนี่ยคิดว่าล้างเองคงจะไม่ความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการน่ะ<ช>คิดว่าเราล้างเราอะไรนี่ก็คงจะทูเราได้บ้างแต่ไม่ใช่เลยตอนแรกตอนแรกตัดนิ้วโป้งนิ้วเดียวตัดนิ้วเดียวเสร็จรู้สึกจะเป็นวันที่ตัดนิ้วผมนี่วันที่ยี่สิบห้าเดือนยี่ห้ากันยาครับแล้วพอวันที่ยี่สิบเจ็ด หมอเรียกเข้าโออถามว่าเข้าไปทำไมติดเชื้ออีกสองนิ้ว<ม>คุณหมอก็ก็เลยบอกผมว่าคุณลุงนิ้วคุณลุงก็ต้องตัดอีกสองนิ้วนะ<ม>ตอนนี้มันติดเชื้อ<ม>จะตัดไหม,มผมบอกถ้ามันติดเชื้อก็ต้องตัดทิ้งแล้วครับ<ม>เพราะว่าผมทําใจแล้วตัดก็ต้องตัด<ม>แผลไม่หายจนหนึ่งขนาดพยาบาลน,นี่เขาจะมีสายยางขอโทษนะฮะ,ะเอาสายยางวางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็นระบบสูญญาการ์ดลัแล้วก็จะมีเครื่องดูดเป็นสายยางดูดน้ำเหลืองออกมานี่มผมจําได้เลยครั้งสุดท้ายที่ผมมองอ่ประมาณเซซีที่ออกมาน้ําเหลืองนะฮะครับสามวันเปลี่ยนทีสามวันเปลี่ยนทีก่อนหน้านั้นก็มีนายแพทย์คนหนึ่งก็เป็นอาจารย์หมอนะฮะเขาพูดกับผมคือตามความคิดของเขาเขาคิดว่า โดนตัดแน่ๆต้องตัดแน่ๆถ้าไม่ตัดก็คือปฏิหารแล้วถ้าคุณลุงไม่ตัดนี่ถ้าคุณลุงหายเองนี่ปฏิหารมากๆหนึ่งในร้อยผมยังไม่เคยเจอผมเป็นหมอมานานแล้วผมไม่เคยเจออัฐพลครับอัสุทธีประภา <S S อ่าชันมหนึ่งเห็นตอนที่ตาไปล้างแผลตอนที่เห็นเขก็แบบ เห็นแล้วรับไม่ได้ครับแบบมันสภาพเละมากเลยครับก็รู้จักกับป้าเล็กเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่ามีลุงคนหนึ่งเขามาเช่าบ้านป้าอยู่เขาป่วยเป็นโรคเบาหวานก็เลยแนะนำว่ามีอาหารเสริมแบบเจลมันช่วยในเรื่องเบาหวานได้เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอกใครเขาก็ว่าดีทั้งนั้นแหละเพราะว่าอยากขายของกันคนที่ขายของเนี่ย เป็นธรรมชาติคนขายของจะต้องบอกว่าของดีทุกอย่าง<ช>ของตัวเองนี่ดีตลอด<ม><ม>ยกมอเตอร์ไซค์ให้เอาไปเลย<ม>ขอให้เอาไออูมิเนี่ยพลตภั์นเนี่ยเอามาให้ผมแล้วเอามอเตอร์ไซค์ของผมเนี่เอาไปเลยก็เลยเอาเอาอูมิมาให้ให้ลุงเขากินแล้วก็แนะนําว่าวันแรกก็คือวันที่แปดมาเจอก็ให้แกกินไปก่อนสามซองก็ครบสามวันหนูก็เลยโทรมาถามว่าลุงกินแล้วอาการเป็นยังไงลุงก็เลยตอบว่า อาการที่เวียนศีรษะอาเจียนบ่อยๆเนี่ยคือมันที่มืดเอหน้ามืดเนี่ยบ่อยๆเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยเข้าห้องน้ําเยอะแล้วพอวันวันที่5้าที่แกกินเนี่ยก็เลยโทรมาอีกว่าลุงเป็นยังไงบ้างมันดีขึ้นบ้างไหมแกก็เลยบอกว่าไปที่โรงพยาบาลน่ะมีแต่คนเขาถามว่าเนื้อเนื้อแดงๆมันเริ่มขึ้นมาแล้วตรงเนี้ฮะมันจะมันมันแบบเป็น อันนี้เลยอะพี่เป็นแอ่งกระทะลงไปเลยอะ่ะคือถ้าจะข,าขึ้นมาข้างบนอะติดเชือ้อ <c oughs> เนี่ย <c oughs> เนื้อผูขึ้นมาแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นเนื้อเดียวกันละ <c oughs> ตรงนี้ตอนแรกมาถึงตรงนี้นะครับครับตอนแรกถึงตรงนี้ครับตอนนี้เน,เนี่ยเริ่มไล่ขึ้นมาแล้ว <c oughs> อันนี้ก็เริ่มเข้ามาหากันแล้ว <c oughs> ตอนแรกแผลจะกว้างแหกออก <c oughs> ดูในรูปว่าน้องมาดนั้นน่ะจะแหกออกอะนี่มันเริ่มขึ้นมาละเริ่มเข้ามา ไอ้ตรงนี้ผมไม่สีเรียสแล้วเพราะว่าหมอก็บอกแล้วเดี๋ยวตรงนี้มันพอเนื้อมันแน่นมากๆก็จะเปลม่ทิ้งโอ้โหดีใจอย่างกับเหมือนได้แก้วเลยดีใจมากครับเพราะว่าขาเราเองอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ไปไหนผมไม่สนใจใครผมตาตาผมเองได้ซึ่งเดี๋ยวติดจึงเดี๋ยวติดโดยที่ว่าแผลมันหายมันมันเริ่มดีขึ้นเยอะแล้วนะฮะรู้สึกว่าประทับใจมันมันมันเห็นผลแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ก่อนหน้านี้เคยเห็นแต่ในรูปภาพว่ากินอูมิแล้วไม่ต้องโดนตัดนิ้วคือมันก็เห็นแค่ในรูปแล้วทีเนี้ยพอตัวเองว่ามาเจอจริงๆแล้วก็เจอคนเป็นๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ว่ามันใช้แล้วมันเห็นผลแล้วก็มันดีจริงๆะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะทำธุรกิจได้แบบคือพูดได้เต็มปากทุกที่อะค่ะ มั่นใจร้อยเปอร์เซนะคะมันมันช่วยทำให้ชีวิตคนเราอะ่ะดีขึ้นจริงๆผมยอมรับครับว่า <c oughs> ดีจริงๆครับผมกินสีเขียวอูมิครับผมเชื่อครับ <c oughs> ว่าดีจริงๆ